สวัสดีครับพบกับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มีรถกระบะ 4 ประตูนะครับมานำเสนออีกแล้ว 1 คันนะครับ คันนี้นะสีขาวปี 2014 เป็นหน้าแชมป์นะครับนะคันนี้เป็นหน้าแชมป์ด้วยนะครับปี 14 นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับมานำเสนออีก 1 คันนะคันนี้เปิดเพียงแค่ 395,000 บาทนะครับไม่ถึง 400,000 เลยสภาพสวยๆแบบนี้นะครับเป็นตัว 2.5G นะครับปี 2014 หน้าแชมป์นะครับตัวท็อป นะ ก็มาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับในราคา 395,000 บาทเนี่ยนะครับ มีอะไรที่ สวยๆรออยู่นะครับมาเริ่มจากทางด้านหน้านะครับนะโฉมหน้าแชมป์นะครับเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเป็นโฉมที่ขายดีนะครับสมชื่อเขาแหละที่ว่าแชมป์นะครับนะไฟหน้านะครับสวยงามกระจังหน้าสวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ นะตัว 2.5G VN Turbo นะครับเป็นตัว D4D Common Rail นะ มาดูในส่วนของด้านข้างคันนี้นะครับ ล้อลมดำขอบ 16 นะครับดอกยางยังเต็มเลยนะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับดอกยางนี้ใช้ได้อีกนานนะครับมาตรฐานเลยนะครับนะติดมารถนะ มาตรฐานสเปคของรถเลยนะครับแต่เป็นได้เป็นยางใหม่นะครับดอกยางเต็มๆนะ สวยๆเลยดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับนะออปชั่นมาตรฐานของตัวนี้นะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับนะคันนี้ติดฟิล์มให้นะครับติดฟิล์มให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะครับ นะเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีหลังคาเป็นซัมมิตมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นซัมมิตนะครับทรง SUV Plus นะครับสวยๆนะ หลังคาตัวนี้มันสวยเพราะว่ากระจกมันทำมาบานใหญ่นะครับแล้วก็ทำเป็น สเกลไฟมาให้ด้วยด้านหลังนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ นะบรรทุกสิ่งของได้ด้วยนะครับไม่ต้องให้มันตากแดดนะครับนะไม่ต้องตากแดดตากฝนหรือบรรทุกคนก็ได้ นะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับนะใช้งานได้ปกตินะครับนะ สภาพเดิมๆสวยๆ นะครับ รับประกันนะครับไม่มีเรื่องของชนหนักไม่มีเรื่องของพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถทุกคันนะครับ อันนี้รับประกันเลยนะครับ ดูแม็กไลเนอร์นี่ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะคันนี้นะครับสภาพกิ๊กเลยนะครับ นะสภาพกิ๊กๆเลยนะครับ นะให้ดูกันนะ ก็ได้ในเรื่องของยางใหม่ด้วยล่ะคันนี้นะครับได้หลังคามาด้วยนะครับ นะลูกค้าบางคนก็ ดีกว่าไปติดเองนะถ้าเรามีในเรื่องของการใช้หลังคานะครับบรรทุกสัมภาระบรรทุกสิ่งของนะครับไม่ต้องเปียกไม่ต้อง กลัวแดดกลัวร้อนนะครับก็คันนี้เหมาะมากนะครับสภาพเดิมๆเช่นเคยนะครับนะกันชนเนี่ยนะครับพวกเส้นสายต่างๆตรงนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับ ในเรื่องของชนเราไม่นำเข้ามาแน่นอนนะครับ มาดูด้านข้างด้านนี้ด้วยนะครับเส้นสายเนี่ยนะครับ นะเหลี่ยมสันยังคงบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับคันนี้ นะ ภายในเดี๋ยวไปดูกันนะครับภายนอกดูแล้วสวยงามไม่มีตำหนิแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปดูภายในกันคันนี้นะ มาดูในส่วนของภายในนะครับเริ่มจากแผงประตูด้านข้างผมเลยนะครับ นะ ได้เป็นโทนสีเบจนะครับตัดกับสีดำนะครับเพิ่มสีสันขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับนะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาหน่อยนะครับตรงฐานสวิตช์เนี่ยนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับตามสเต็ปของเขาตามสเปคของเขานะครับที่เป็นตัวท็อปมีล็อกกระจก central lock มาให้นะครับนะไล่มาอีกก็จะเป็นในเรื่องของกระจกมองข้างที่ปรับพับไฟฟ้านะครับนะมี Security แล้วก็มีตัวปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์นะครับเพื่อไม่ให้มันรบกวนสายตาเวลาขับนะ ไล่กันมาถึงพวงมาลัยนะครับก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับเอาตามสรีระของเรานะครับนะเราชอบต่ำก็ปรับต่ำชอบสูงก็สูงนะครับสำหรับสรีระของแต่ละคนนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับควบคุมในเรื่องของ โหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับนะ มาดูในฝั่งข้างนี้ดีกว่านะครับมีอะไรบ้างนะ มาดูฝั่งข้างนี้นะครับนะเริ่มจากพวกแผงวิทยุเดิมๆนะครับนะติดรถมาเนี่ยก็หรูหราทีเดียวนะครับตรงแดชบอร์ดตัวนี้นะ ก็ถือว่าเพิ่มสีสันขึ้นมาให้ดูดีดูสวยงามขึ้นนะครับปี 2014 หน้าแชมป์นะครับก็หรูหราขึ้นมานะครับ มีในเรื่องของ power outlet มาให้ด้วยนะครับไล่ฝ้าหลังก็มีมาให้นะครับนะแอร์ก็ manual นะครับปรับมือนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับตามสไตล์ของ Toyota นะครับแอร์เย็นมากๆนะครับวิทยุนี่ก็ ถือว่าหรูหราสวยงามนะครับเล่นแผ่นด้วยนะครับนะ ก็ มาดูในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับคันนี้นะเครื่อง 2005 เกียร์ manual ประหยัดแน่นอนนะครับนะใช้งานดีนะครับเกียร์เข้าง่ายนะครับคันเกียร์สูงนะผมชอบคันเกียร์ตัวนี้นะครับรุ่นนี้เข้าง่ายสะดวกสบายแน่นอนนะครับนะเบาะผ้าโทนสีเบจนะครับมีการเลื่อนมาให้ด้วยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไว้หลายคลิปนะครับว่าเบาะผ้าเนี่ยนะครับถ้าเราดูแลความสะอาดได้นะครับการนั่งการเดินทางไกลนะครับการระบายความร้อนได้ดีนะครับดีกว่าเบาะหนังด้วยนะครับแล้วก็มันทนด้วยนะไม่แตกไม่ลอกง่ายนะครับนะ ไปดูในส่วนของแคบหลังนะครับไปดูในส่วนของประตูหลังไอแถวหลังนะครับเขาเป็น4ประตูนะครับในส่วนของ ด้านหลังนะครับนะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเขาเป็น4ประตูเนี่ยนะครับ ความสะดวกสบายในการขึ้นลงเข้าออกนะครับนี่คือจุดหลักๆเลยนะครับสำหรับ4ประตูนะ เป็นรถครอบครัวได้นะครับเป็นรถคันเดียวในครอบครัวได้นะครับและคันนี้มันเป็นรถที่ยังไม่สูงมากนะครับดังนั้นในการขึ้นลงเข้าออกของ คนในครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าง่ายนะครับ นะและตัวแชมป์เนี่ยนะครับนะยังมีที่ จับให้ขึ้นลงได้ นะครับเบาะคันนี้ก็ดูสะอาดนะถึงเป็นเบาะผ้าแต่ก็สะอาดนะครับ นะได้4ประตูด้วยได้ตัวแชมป์ด้วยนะครับนะเป็นเครื่อง 2.5 ด้วยนะครับหายากด้วยตัวนี้นะครับราคานะ395,000 บาทเนี่ยนะครับคุ้มค่ามากนะครับตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาเนี่ยราคาแพงนะครับนะวันนี้เป็นมือ2สภาพดีๆสวยๆแบบนี้นะครับปี 2014 นะครับรถก็ยังอยู่ ในเรตติ้งในการใช้งานนะครับถือว่ากำลังดีนะครับนะด้วยตัวของรถเองด้วยแบรนด์ของรถเองนะครับแล้วก็ด้วยสมรรถนะของรถ ด้วยสภาพของรถตัวนี้นะครับคุ้มค่ามากนะ และของที่มันติดกับรถมาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับยางก็ใหม่นะครับหลังคาก็มีมาให้ นะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจแวะเวียนเข้ามาดูมาชมนะครับคันนี้สภาพสวยนะดูดีๆเลยนะครับคันนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับห้องเครื่องนะคันนี้การันตีนะไม่มีเรื่องของชนหนักแน่นอนนะครับไปดูกันครับ มาเปิดห้องเครื่องออกมานะครับก่อนอื่นเลยนะครับมาดูในเรื่องของ น็อตฝากระโปรงนะครับ นะไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับไม่มีรอยขันรอย ประแจเลยนะครับอันนี้คือเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะคานหน้าเดิมๆนะครับก็คือไม่มีเรื่องของชนหนักอันนี้รับประกันนะครับ นะเครื่องยนต์แห้งๆนะครับนะเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีรอยรั่วรอยแตกของซีลยางนะครับน้ำมันไม่เยิ้มไม่แตกรั่วอันนี้คือสภาพสวย นะครับ นะ ดูทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับสัญลักษณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ต่างๆแผ่นเพจต่างๆอยู่ครบอันนี้รับประกันได้เลยนะครับเข้ามาดูมาชมนะคันนี้เป็นตัว 2.5 ตัว G ด้วยนะครับตัวท็อปและเป็นตัวหน้าแชมป์ด้วยนะครับนะ คุ้มค่านะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่มองหารถนะครับเป็นรถครอบครัวได้นะครับเป็นรถคันเดียวในครอบครัวได้นะครับแวะเวียนเข้ามาชมราคาไม่ถึง 400,000 นะ ออกง่ายนะครับของเราจัดได้เต็มนะครับนะฟรีดาวทุกคันนะครับ มาเช็คมาดูมาสอบถามกันนะครับเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับในรถยนต์คันนี้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับอาชีพอะไรที่ออกได้นะครับนะ มีข้อสงสัยโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้คอยตอบคำถามของท่านนะครับและเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาดูมาชมบรรยากาศของเพชรยนต์นะครับอยากดูรุ่นอื่นๆนะครับ เดินทางเข้ามาได้เลยนะครับบริษัทเพชรยนต์เรานี่ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับซอย 68 นะครับซอย 68 เข้ามาและแยก1นะครับจะเจอบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมฝากเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ ปี 2014 คันนี้นะครับเปิดเพียงราคา 395,000 บาทเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้ได้ออปชั่นครบได้ของตกแต่งเต็มที่เลยนะครับ นะไว้พิจารณา1คันนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ